สวัสดีคะ่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการห่วงจุ้ยเป็นจัธาที่นี่ nation tv นะคะวันนี้เราพบกันเช่นเคยคะ่ะกับเรื่องราวของห่วงจุ้ยที่จะมาพูดคุยกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะและแน่นอนคะ่ะที่ฉันปียชัดกรณานทนลรับหน้าที่ดำเนินรายการมาพร้อมกับอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์นะคะท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันอนุรักษ์โหราศาสตร์และห่วงจุ้ยและอดีตอุปยนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะนั่งอยู่กับเราค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณยุ้ยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับค่ะ ปีนี้2,559แล้วนะคะก็เรียกว่าเราพบกับคุณผู้ชมทุกเช้าวันเสาร์นะ6โมงครึ่งจนถึง7โมงนะคะเช้าตรู่อากาศดีค่ะในหลักควงจุ้ยเขาว่าตื่นเช้ามารับอากาศดีแบบนี้ชีวิตสดใสตลอดทั้งวันลูกค้าจะที่โทรมา, <c oughs> มาส่วนมากตื่นเช้าแล้วออกกำลังกายเพว่าสุขภาพดีครับ แล้วจยิยนยันกันทั้งนั้นอยุยนยันใช่นะคะใช่ค่ะ,ะแล้วก็วันนี้นี่นะคะก็ยังขอประชาสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับช่องทางที่เราจะสื่อสารกันเนี่ยนะคะนอกจากฮวงจุ้ยมัญจธาจะมาพบกับคุณผู้ชมทุกเช้าวันเสาร์ทาง Nation TV แล้วเนี่ยนะคะเรายังมีอีกหนึ่งช่องทางให้คุณได้ติดตามกัน,นะคะ่ะทุกวันอาทิตย์ นะคะทุกวันอาทิตย์ทางวิทยุนะคะที่ fm 102ขอสอทบ,บอคลื่นคนทำงานในเครือเนชั่นเนี่ยถ่าจาร์คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะตอนเช้าวันอาทิตย์10นาฬกาถึง11นาฬิกาคืนไหนครับ ขึ้น fm 1 0 2ยสอร้อยสองข่สาบคลื่นคนธรรมนองหนึ่งศูนย์สองนะคะก็ติดตามกันได้คือวันนี้เนี่ยอาจจะดูทางทีวีนะคะแล้ววันพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์ทำสดๆเลยทำสดๆกันเลยสนใจตรงไหนข้องใจตงไหนทำสดๆช่วงเด็กหลังนะครับจะได้ามสดๆนะครับใช่นะคะก็2ช่องทางที่เราจะได้สื่อสารกันใกล้ชิดมากขึ้นนะคะแต่วันนี้ค่ะพบกันเช่นเคยนะคะครึ่งชั่วโมงค่ะกับเรื่องราวของฮวงจุ้ยนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะให้อาจารย์สุรัตน์วงจุ้ยให้ก็สื่อสารกันได้ เดี๋ยวเราบอกเบอร์กันไว้นะคะ0 8 9 7 6 4 8 4 4 8และ085 0 2 02 3 3 3นะคะอ่าวันนี้พูดคุยกันนะคะวันนี้ก็เสาร์ที่9มกราคมครับจะว่าไปล้วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติด้วยนะคะคับมีวันเด็กไม่มีวันผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ทุกวันแล้วอะไม่มีวันเด็กวันเด็กวันนี้ก็หลายๆคนอาจจะวางแผนไปเที่ยวหรือว่าพาลูกหลานไปกิจกรรมวันเด็กกันครับ ครับค่ะมีห่วงจุ้ยวันเด็กมอาจารย์ห่วงจุ้ยจัดจัดกิจกรรมให้เด็กก็จัดจัดกิจกรรมให้เด็กแบบของน่ารักน่ารักเด็กที่เด็กที่เขาชอบนะครับและวันนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับโรงเรียนกุหลาบวิทยานะซึ่งอาจารย์เรียนอยู่นะครับก็จะมีงานเช่นเดียวกันกลุ่มกุหลาบานวันนี้นะครับไปได้ที่โรงเรียนเลยนะฮะวัด วัดกะละว่าตรงอ,อำเภอสัมพตวงตลาดน้อยนี่เองนะครับก็มีงานเช่นเดียวกันอาจารย์ก็ไปนะครับอ,อ่าก็าเชื้อเชิญนะคะสมาชิกนะคะเพื่อนฝูงอาจารย์เพื่อนฝูงทั้งนั้นไปเจอกันหน,น่อยอ่าแต่วันนี้ฮวงจุ้ยเป็นจตัตวาสของเราค,รค่ะพูดคุยกันหน่อยคะ่ะวันนี้เนี่ยเราจะเปิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของตึกแถวใช่ไคะทีนี้หลายๆคนเนี่ยเขาชอบจองหรือว่าซื้อตึกแถวห้องหัวมุมครอ่าเขาว่าทำเลดี เออตึกแถวห้องหัวมุมจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีทั้งข้างหน้าและก็ด้านซอยค่ะนะฮะทำเลยก็จะดีกว่าคนอื่นที่จะกว้กวอาคนอื่นแล้วก็ถือว่าดีไว้ก่อนในพื้นฐานและสั่งการกันค้าก็ถือว่าดีแต่บางอื่นตึกแถวที่อาจารย์เคยไปดูค่ะที่สวนมะลิใช่ไหมซอยหนึ่งที่สวนมะลินะครับลูกค้าติดกันเลยเชิญอาจารย์เป็นคนแรกคานวณจากการนะครับค่ะนะครับเจ้าแรกก็คือ นับเฮียประกรณ์เชิญไปนะครับดูจากทีวีนี่แหละแล้วเชิญไปนะครับพอเสร็จแล้วเขาซื้อมาเป็นมือสองอนะฮะที่ติดกันก็คือเขาซื้อมาเหมือนกันแต่จากซื้อมาซื้อมาเพื่อทําเครื่องดนตรี ถูกไล่ที่ที่เวิ้งนครเกษมอ๋อค่ะเลยไม่มีที่อยู่ค่ะก็มาซื้อที่นี่ซื้อที่นี่ได้ถูกด้วยแต่ละคนได้ถูกแล้วแต่ละคนก็เชิญอาจารย์มาเลยไม่นักไหนกันอ๋อแล้วหครับแต่ละคนพูดกันนะครับค่ะค่ะนะครับแล้วก็เจอกันตอนแรกอาจารย์จำไม่ได้ว่าครั้งนี้อาจารย์เคยดูแล้วนะครับจำไม่ได้นะครับตึกแถวแต่ละตึกเนี่ยนะครับล้างที่ใต้นะครับตึกแถวที่ราคาแพงๆส่วนมากจะตันหมด ตันหมายความว่าทางเข้าออกนี่เระอากาศไม่ไม่ถ่ายเทอากาศตันอาากศนะครับทำยังไงข้างหลังเนี่ยส่วนมากก็ข้อฉับปิดหมดคนจีนสมัยก่อนกลัวขโมยกลัวฝุ่นกลัวกินเพราะปกติหลังบ้านเนี่ยเขาทำอาหารกันเขากลัวอากาศเข้ากินกินควันเขาปิดหมดเลยนะครับซึ่งการปิดหมดเนี่ยอากาศเข้าจากทิศใต้หลังทิศใต้อากาศต้องเข้าแต่ปิดหมดเลยอากาศไม่ไม่ถ่ายเทเลย นี่ก็เสียละจำเป็นต้องให้ทุบโอ้ต้องทุบเลยทุกกำแพงบางส่วนเพื่อทำเป็นหน้าต่างทําแบบนั้นก็ได้ให้อากาศจากทิศใต้เข้ามาในอาคารเข้าให้ได้ใช่เพราะว่าลมมาทางทิศใต้ใช่ครับไม่ใช่เข้ามาแล้วอึดอัดอึดอัดนี่คือไม่ดีแล้วไม่ดีนะคะจาเป็นต้องทุบเพื่อที่จะทําเป็นหน้าต่างอะไรก็ว่าไปแนะนํานิดนึงตึกแถวเนี่ยบางทีหน้าล่างเขามีหลายห้องนะครับโดยเฉพาะบางแห่งเนี่ยเขาจะตัด ทันที่จะตึกแถวเมรสีเ่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมครับค่ะเขาจะตัดตเป็นมุม,มอย่างเงี้ยอะมีมีเคยเห็นแต่เป็นยุมลักอย่างเงี้ยหักหักไปหักไปเลยอะค่ะนะครับอย่างนี้ไม่เคยดีถ้าหักเป็นมุมอย่างนี้มาเนี่ยไม่เคยดีแล้วนะครับถ้าหักเป็นมุมฝั่งตรงข้ามเข้าเป็นสี่เหลี่ยมม,มุมตึกของเขาเนี่ย จะมาพิฆาตมาสู่ประตูมันจะเป็นมุมแหลมของเขาถึงจะก้าสิ่งศากสก็เป็นอมันจะมาพุ่งหาเราใช่ของแหลมทุกชนิดพุ่งใส่อาคารบ้านเราไม่ดีนะครับถ้าท่านตัดจากสี่เหลี่ยมท่านตัดเป็นรัศด์เฉียงไปแล้วมุมตึกฝั่งตรงข้ามก็จะพิฆาตทางอาคารคุณซึ่งจะทําป็นประตูใหญ่ไม่ได้นะครับต้องไม่เปิดประตูด้านนี้ ว่าตัดไปแล้วเนี่ยนะครับนอกจากตัดแล้วมีพลังทิศทางที่ดีแล้วฝั่งนู้นไม่มีอะไรพุ่งมาหาเปิดได้ค <ถา S 2> นะครับย<ร>ังหา<ม>ยไปแล้วเนี่ยไม่ดีแล้วนะครับถ้ามีพลังทิศทางที่ดีบางท่านนะครับอาจจะมีความรู้เรื่องพลังทง360ั้งสามร้อยหกสิบองศาไม่ใช่แค่ไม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 ่ใช่แค่หกสิบสองนะครับ<า>ทั้งสามร้อยหกสิบองศารอบทิศนะรอบทิศนะครับได้ตงดี ใช่ค่ะคือมันจะมีทั้งอาคารหัวมุมที่เป็นลักษณะดีแล้วก็ลักษณะที่เสียนะคะแต่มันต้องดูให้เป็นจริงๆนี่สําคัญเพราะว่าส่วนใหญ่อาคารพาณิชย์ทำมาค้าขายกันทั้งนั้นแค่นั้นไม่พอเนี่ยนะครับพลังต่างๆเอียงมันต้องมีพลังด้วย ไม่ใช่เอียงตามใจฉันนะเอียงต้องมีพลังของแต่ละยุคแต่ละสมัยมาเกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวพอพูดถึงเรื่องของอาคารพาณิชย์แล้วนี่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะอาจารย์สุรัตพงศ์จะพาคุณผู้ชมไปดูอาคารพาณิชย์แถวสวนมะลินะคะที่อีกห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่งนะคะซึ่งเดิมเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์เก่าจะมาปรับปรุงทาเป็นร้านขายเครื่องดนตรีนะคะลักษณะเป็นอย่างไรนะติดตามกันได้ช่วงหน้านะคะตอนนี้ใครที่มีคําถามเพิ่มเติมหรืออยากจะให้อาจารย์สุรัตพงศ์ไปดูฮวงจุ้ยนะคะ0897648 448หรือ0850202333ช่วงนี้บางสักครู่หนึงสดๆเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้นะคะเดี๋ยวช่วง2กลับมาค่ะตอนนี้อาจารย์อยู่ถนนมันมุงเมืองนะครับคุณเจริญศรีซื้อมาเป็นตึกแถว3มห้อง5้าชั้นเข้ามาในบ้านเขาเนี่ยเห็นบันไดแล้วบันไดหันมาทางหน้าบ้านถือว่าเงินทองล่วดไหลไม่ดีอากาศเขาไม่ถ่ายเท หรือต้องแก้ใหม่พื้นก็ตามอิทนิหาซึ่งเป็นสิ่งอ,อ,อมองังมงคนทั้งสิ้นไม่ดีนะครับอย่าให้ถังส้วมอยู่ในอาคารเราเด็ขาาดขาั